สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมพชนนท์ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ node Lens Distortion นะครับผม แล้วก็จะอธิบายว่ามันมันคืออะไรเจ้า Lens Distortion เนี่ย ก็ ตัว Lens Lens Distortion เนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า สำคัญมากเลยนะ อันดับต้นๆเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ ในการ ที่เราจะเอา ซี จี ของเราเนี่ยเข้าไปใส่ใน Live Live Action Footage นะครับ เพราะว่ากล้องที่เราถ่ายมาจริงๆเนี่ย ไอตัวเลนส์ที่เราใช้เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า distortion ก็คือ ความโค้งนะครับ การเพี้ยนของภาพนั่นเอง ซึ่งยิ่งองศาเลนส์มันยิ่งกว้างมากเนี่ย ความเพี้ยนของภาพมันก็ยิ่งมีเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราแบบว่าเอา ซี จี ไปวางเลยเนี่ย มันจะดูแบบ มันจะ มันจะเพี้ยนๆแปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ได้ไม่ทำการ undistort ตัว footage ของเราก่อน ถ้าเราเราเราพอเราเอา ซี จี ใส่แล้วเนี่ย เราจึงมาทำการ redistort มันกลับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย อันนี้คือ อันที่ผมได้ทำการ redistort เรียบร้อยแล้ว คือ undistort ไปแล้ว แล้วก็ redistort กลับมาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวให้ดู node เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูแล้วกัน อ่าครับ อันนี้ คืออันที่ถ้าเราไม่ได้ทำการเขาเรียกว่า undistort ภาพนะครับ เรา ซี จี วางเฉยๆจะเป็นอย่างนี้ พอเราทำการ undistort และ redistort กลับมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำ อันนี้ทำแล้ว ยังไม่ได้ทำ ทำแล้ว ครับ ก็ สังเกตว่ามันมันมันมีผลค่อนข้าง ชัดเลยแหละ เห็นได้ชัดเลย ซึ่งเลนส์ที่ผมใช้ถ่ายเนี่ย อันนี้คือเลนส์ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ใช้กับกล้อง Canon เจ็ด ดี นะครับ ซึ่งเป็นกล้องตัวคูณ ก็เอา ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดหก ก็จะได้ประมาณ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ สาม สามสิบแปดจุดสี่ นะครับผม เดี๋ยวมาอธิบายวิธีการบางอย่างก่อน โอเค เอ่อ เดี๋ยวผม new file ขึ้นมาเลยดีกว่า มาเริ่ม ทำพร้อมๆกันเลย โอเค พอ new file ขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็มาดูตัว footage ก่อนเลย ก็จะมี นะครับ มีตัวตัว grid ที่ผมเตรียมไว้ให้เอาไว้ใช้ทำในการ undistort นะครับ แล้วก็ตัวเฮลิคอปเตอร์ก็เป็นเอามาลอง comp ดูนะครับคร่าวๆ มี สาม part นะครับ แล้วก็อันนี้ นะ กับ background อันนี้เนี่ย ยี่สิบสี่มิลลิเมตรเนี่ยคือเลนส์ที่ผมใช้ถ่ายและได้ทำการทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น map เอาไว้ใช้แก้ distortion ของเลนส์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายๆเลย เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูต้นฉบับ เปิดรูปขึ้นมานะครับ ถ้าใช้ เอ ซี ดี ซี ให้กดตัว F นะครับ ถ้ามันไม่เป็น full screen ให้กดตัว F หนึ่งทีให้มันเป็น full screen อย่างนี้ จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยเอากล้อง ของเราขึ้นมา แล้วปรับระยะเลนส์เนี่ยไปที่ระยะที่เราใช้ถ่าย footage นั้นๆนะครับ ที่จะเอามา comp ที่เอา ซี จี มา comp นะครับ สมมุติว่าผมถ่ายไปที่ ยี่สิบสี่ มิลเนี่ย ผมก็ปรับเลนส์ไปเลยที่ ยี่สิบสี่ นะครับ จากนั้นก็ ถ่าย ถ่ายไปเลยตรงนี้ นะครับ แล้ว คือคือถ่ายให้มันล้นๆให้เห็นจอคอมเราไปเลยด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไป crop เอา นะครับ แล้วเราก็ค่อยพอ crop แล้วเนี่ยเราจะได้อย่างนี้เลย มันจะโค้งเราจะเห็นเลยว่า มันมีความโค้งเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ตัว ตัวตัวลายเนี่ยก็ วิธีทำก็ทำเหมือนกันนะครับ คือถ่ายรูปแล้วก็ ตัดเอานะครับ ไป crop เอาใน Photoshop โอเค เดี๋ยวผมเอา footage ผมเข้าไปใน โปรแกรมก่อน โอเค กด S Set Project ก่อนนะครับ Set เป็น เอช ดี ที่เหลือก็ปล่อยไว้ไม่ต้องทำอะไร อ่า เดี๋ยวผมขอทำ comp คร่าวๆก่อนเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่อง merge node อะไรพวกนี้ก็ลองไปดู tutorial ตัวเก่าๆได้นะครับ ตัวก่อนหน้าก็มีทำไว้อยู่นะครับผม โอเค คอมเลย ปรับ ปรับอันนี้เป็น multiply โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวใส่เกรนซะหน่อย ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ โอ้ผิดผิด โอเค โอเคครับ มาดู node lens distortion กันเลย ฮะ วิธีใช้ ง่ายๆเลย เอาอันเนี้ยคำว่า source เนี่ย ไป source ของเราเนี่ย ต่อเข้ากับ map map ที่เราจะใช้แก้ distort นะครับ โอเค ก็ มาดูค่าต่างๆของมันก่อน ที่แท็บแรกนะครับ แท็บ lens distortion เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงค่า radial distortion เนี่ย จะเป็น มันจะหมายถึงว่า คือ เราปรับเองง่ายๆเลยก็คือเรา manual ปรับ manual นะครับ เดี๋ยวลองจิ้มให้ดู อ่า อย่างนี้ มันจะ manual มือเลย กะเอาเอง ง่ายๆ พูดง่ายๆก็กะเอาเอง ซึ่ง ไม่ work ไม่ work ไม่ใช้ เราจะไม่ใช้นี้ อันที่สอง image analysis อันนี้ คือให้โปรแกรมช่วยคำนวณให้ โดยการกดที่ analyze sequence นะครับ อ่า ถ้ากดแล้วมันขึ้นอย่างนี้เนี่ย หมายความว่าต้องใช้ เอ่อ nukex เท่านั้นนะครับ ในการ ทำ นะครับผม ก็ เราก็ ไม่ใช้อยู่ดีตรงนี้ ตัว grid analyze เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้กัน เดี๋ยวผมข้ามไปก่อน เอ่อ line analysis อันนี้ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่า สร้างเส้นขึ้นมา โดยเราจะหา ตำแหน่งที่ ที่เราคิดว่ามันน่าจะเพี้ยนนะครับ และเราจะใช้ตำแหน่งนั้นในการแก้ อย่างสมมุติ ผมบอกว่าเสาไฟเนี้ย ต้อง ต้อง ต้องโค้งแน่ๆ ผมเลือกเลย ติ๊ก drawing mode on นะครับ คลิกซ้ายนะครับ มันจะเป็นการสร้างจุด เราต้องสร้างอย่างน้อย สาม จุดนะครับ เพื่อที่จะจะได้เส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น ก็คลิกไปเลย แนะนำว่าซูมเข้าไปใกล้ จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค พอคลิก คลิกซ้ายนะครับ พอคลิกครบ สาม จุดแล้วเนี่ย ให้คลิก คลิกขวา ก็จะได้เส้นมา พอได้เส้นมาแล้วเนี่ย กดที่ analyze line นะครับ มันก็จะทำการคำนวณให้เรา นะครับ ก็ไม่ work ผมว่ามันมันเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะครับ วิธีนี้ แต่ผมคิดว่ามันสู้วิธีใช้ grid analysis ไม่ได้ เพราะเรา มันถูกเกิดจากการที่เราถ่ายมาเองโดยเลนส์ของเราเองจริง ๆ นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ save ก่อนเพราะว่าจะต้องไปทำในเอ่อ nukex นะครับ พอดีเปิดผิดตัวมาเป็น Nuke ธรรมดา โอเค เดี๋ยวเปิด nukex ขึ้นมาก่อนสักครู่นะครับ โอเค เปิด nukex มาแล้วก็เริ่มเลย มาที่แถบ Grid Analysis นะครับ แล้วก็ตรง Grid Type เนี่ย มันจะมีให้เลือกระหว่าง Checkerboard กับ Thin Line นะครับ ก็ถ้าเราใช้ Checkerboard เนี่ยเอ่อ Checkerboard ก็คืออันนี้ พวกตารางหมากฮอสเนี่ย ก็ก็เลือกเป็น Checkerboard แต่ถ้าเราเลือกใช้ Thin Line เนี่ย Thin Line ก็คือตัวนี้ เส้นเล็กๆเนี่ย ก็ให้เลือกเป็น Thin Line นะครับ ซึ่งผมจะใช้ Checkerboard แล้วกันในวันนี้ ก็วิธีการจะใช้ช่อง Grid อะไรแท็บ Grid Analysis เนี่ย ต้องต่อ source เข้ากับตัว grid เราก่อนนะครับ พอต่อแล้วก็กด Analyze Grid ได้เลยลองมาดูกันนะครับ จะเห็นว่ามันแก้ความโค้งความ distortion ของเลนส์เราให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราพอเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้เราก็ลบไปลบลบตัว grid ทิ้งไม่ได้เลย เพราะเราจะไม่ใช้มันแล้ว โอเค เราก็จะต่ออตัวนี้เนี่ย เข้านี่เลย ตรงนี้นะครับ Footage เราก็จะถูก undistort เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อเป็น undistort จะได้ไม่งง โอเค เสร็จแล้วเนี่ย ก็ สมมุติว่าถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย คือ comp อะไรกันเสร็จแล้ว ก็วิธีกับวิธีเขาเรียกว่า redistort กลับมาเนี่ย ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆเลย copy node ตัวนี้มา Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ paste ใส่ลงไปเลยตรงนี้ เราจะเปลี่ยนมันเป็น เปลี่ยนชื่อก่อนละกันเป็น redistort ให้เรานะครับติ๊กถูกที่คำว่า undistort เนี่ย อยู่ในช่อง lens distortion เนี่ยให้ติ๊กถูกคำว่า undistort เนี่ยออกไปนะครับ เราจะได้ ภาพเหมือนกับที่เราถ่ายมาในตอนแรกนะครับ ลองดู นะครับ อ่า ก็เป็นเรียบร้อยตัว ซี จี เราก็จะถูก distort กลับเข้าไปให้ match ตรงกับที่เราถ่ายมาในตอนแรกนะครับ นี่คือหลักการทำงานของมันง่ายๆเลย นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปทำงาน ในโปรแกรม ทรี ดี นะครับ เราควรจะมาทำ undistort ก่อน พอได้ภาพที่เป็นภาพ undistort แล้วเนี่ยให้เรา render ออกไปนะครับ แล้วไปวางอะไรให้ตำแหน่งมันจะได้ ไม่มั่วนะครับ เสร็จแล้วกลับมาในโปรแกรมเราค่อยมา redistort มันอีกทีนะครับผม นิดหนึ่งตรงนี้ bounding box มันคุณจะเห็นว่ามันมี bounding box ขึ้นมานะครับ เราจะเอามันออกไปโดยการ reformat ใช้ reformat node นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เสร็จ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับผม มันมันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรม track ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมี node หรือว่าคำสั่ง undistort ให้เราอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ track หรือทำอะไรเนี่ย เราก็ควรจะ undistort ทุกครั้งนะครับ เวลาจะทำ match ตัว ซี จี เข้ากับ Live Action Footage ของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มัน เพี้ยนนั่นเองนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจยังไงก็มาถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ถามได้เลยนะครับ ก็ขึ้นที่อยู่ไว้ให้แล้วตรงนี้ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ติดตาม tutorial ตัวต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ